ไปฟังในส่วนของคุณอดิศรบ้าง
ค่ะไปดูกันต่อหน่อยนะคะไปดูที่เพื่อไทยกันนะคะคุณอดิศรเพียงเกษสสบัญชีรายชื่อจากพรรคเพื่อไทยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นว่าที่นะคะวิปรัฐบาลบอกว่ายังไงพูดถึงเรื่องของการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาใช่ไหมในวันที่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยบอกว่ายังไงบอกว่าเป็นการอภิปรายนโยบายรัฐบาลนะไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นเพียงแค่การติชมนโยบายส่วนที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเขากังวลกังวลว่าอะไรรัฐบาลจะรวบรัดให้เวลาวันเดียวคุณอดิศรบอกแบบนี้บอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยอย่ากังวลมากเพราะพวกตนเนี่ยก็กังวลเป็นเหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าเคยเป็นฝ่ายค้านมาก่อนจึงต้องฟังกระจกเงาสะท้อนการทำงานและหากรัฐบาลไม่มีกระจกเงาก็เดินไปลำบากส่วนที่ฝ่ายค้านเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่านโยบายครั้งนี้เนี่ยกว้างไปคุณอดิศรบอกว่าให้แสดงความคิดเห็นในที่ประชุมจะติจะชมอย่างไรก็ว่ากันไปเพราะรัฐบาลประชาธิปไตยต้องการกระจกเงาทีนี้ถามต่อว่าต้องเตรียมองครักษ์หรือว่าเตรียมตั้งรับยังไงบ้างคะคุณอดิศรบอกว่าก็คงไม่ต้องเตรียมหรอกเป็นการแถลงนโยบายเฉยๆเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรส่วนจะใช้เวทีนี้เป็นการซักฟอกนะคะกลายกลายหรือเปล่าก็คิดว่าก็คงมีแหละหากจะแวะเข้าไปซอยบ้างก็ไม่เป็นไรนะแต่ก็ต้องรีบกลับขึ้นไปถนนหลวงซึ่งการอภิปรายนโยบายบางคนอภิปรายโดยไม่มีประสบการณ์ก็คิดว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ขอให้รออีกสัก สี่ห้า เดือนก็ค่อยว่ากันนะแต่อาจจะมีการล้ำเส้นบ้างก็เป็นธรรมดาทีนี้เนี่ยบอกแบบนี้บอกเลยนะว่าก็ย้ำย้ำแหละว่าหากการแถลงนโยบายเป็นไปตามรัฐธรรมนูญโดยเคร่งครัดแถลงเสร็จก็กลับบ้านได้เลยแต่เราก็เห็นว่าจะเคร่งครัดเกินไปจึงเห็นว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยดีกว่าก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ทุกฝ่ายที่มีความสุขไม่ต้องรีบเพราะว่าแถลงนโยบายครั้งแรกฝากไปยังฝ่ายค้านนะคะว่าอย่าเพิ่งใจฮึกเหิมมากเอาแต่เพียงพอดีขอย้ำว่าไม่ต้องตั้งองครักษ์พิทักษ์ใครอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณอดิศรนะคะในการพูดคุยกับสื่อมวลชนในประเด็นนี้ค่ะ
คือแถลงนโยบายตามรัฐธรรมนูญโดยเคร่งครัดแล้วแถลงเสร็จก็กลับบ้านได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนั้นมันมันมันจะเคร่งครัดเกินไป คือถ้อยทีถ้อยอาศัยจะดีกว่ามั้งครับเป็นการเริ่มต้นที่ทุกฝ่ายมีความสุขนะ
ฝั่งสวเขาขอไม่ให้เกินสามทุ่มอะไรเงี้ย
ท่านสว ท่านท่านเข้าใจว่าท่านจะพูดน้อยอยู่นะครับ
มองว่าสองวันกำลังดี
ก็ก็ นะ
มองว่าสองวันกำลังดี
เป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมง
ชั่วโมง
ยี่สิบชั่วโมงหรือสิบแปดหรือยี่สิบห้าหรือยี่สิบสองแล้วแต่
ถ้าถ้าฝ่ายค้านเขาอภิปรายมานี่คือเตรียมเตรียมรับมือยังไง
ครับ ไม่ไม่รับพวกผมไม่ได้รับอะไร เพราะว่าเป็นการแถลงนโยบายครั้งแรกนะก็เลยฝากไปทางฝ่ายค้าน ใจฮึกเหิมมากนะเอาตัวเพียงพอดี ว่าก็ท่านให้อิสระเลยบอกว่ายังไงอยากให้สภาราบรื่น นะครับท่านพร้อมที่จะมาตอบที่สภาครับผมขอให้สภาสภาชุดใหม่เนี่ยเป็นสภาของทุกฝ่ายของพี่น้องประชาชนครับ
รอบนี้จะมีกรอีกไหม
ก็กรมีทุกวันอยู่แล้ว
อืมนี่แหละค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณอดิศรบอกนะ ก็ไม่ได้นายกเองก็ไม่ได้กำชับอะไร ท่านเองก็ให้อิสระ แล้วก็อยากจะให้สภาน่ะราบรื่น และนายกก็พร้อมมาตอบข้อซักถาม ก็ขอให้สภาเนี่ยเป็นของทุกฝ่ายของประชาชนนั่นเองนะคะ
ขณะเดียวกันนะคะ คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะ จากพรรคก้าวไกลก็บอกว่า โอ้ยใช้ภาษาวัยรุ่นที่กำลังฮิตเลยนะคะ อย่าไปว้าวุ่นตั้งองครักษ์พิทักษ์กลางสภาว่าอย่างนั้นนะคะ วันนี้ที่รัฐสภานะคะ สสวิโรจน์นะคะ ก็บอกว่าเนี่ยหลังจากประชุมวิปสามฝ่ายถึงวันแถลงนโยบายนะคะ ในวันที่ สิบสอง กันยายน สอง วันใช่ไหม สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยตนเข้าใจว่าคุณเศรษฐาเนี่ยนายกนะคะ เพิ่งเป็นนายกครั้งแรก ทีนี้ก็เลยว้าวุ่นเลยแต่เอาสบายๆ เพราะว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นด้วยความมั่นใจจะดีกว่านะคะ เมื่อถามว่าคุณอดิศรเพียงเกตเนี่ยว่าที่ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าวิปรัฐบาลระบุว่าก้าวไกลอย่าเพิ่งฮึกเหิมจนเกินไป คุณวิโรจน์ตอบว่าเราก็ตามเนื้อหาอยู่แล้ว ทำไมฝากเยอะกลัวหรือเปล่าอย่าเพิ่งกลัวเลย คุณเศรษฐาเพิ่งจะเป็นนายกครั้งแรก แล้วเพิ่งจะมาร่วมกับลุงด้วย ทีนี้ก็เลยว้าวุ่นเลย อย่าว้าวุ่นนะครับ มีสมาธิดีกว่า เดี๋ยวเจอกัน สิบเอ็ด กันยายนนี้อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณวิโรจน์กันค่ะ
ผมว่าทุกๆท่านน่าจะเห็นจาก สมัยที่แล้วนะว่าพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลเนี่ยเราไม่ได้จะมาฟาดฟันหรืออะไรกันทุกวาระนะครับเราไปตามวาระวาระนโยบายผมคิดว่าประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างมากถ้าครม.เนี่ยได้ตอบคำถามของพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือแม้กระทั่งของสมาชิกวุฒิสภาเองเนี่ยได้อย่างชัดเจนและก็เคลียร์หมดนะครับผมว่าก็เป็นการเรียกความเชื่อมั่นของสังคมและประชาชนในการเริ่มต้นการทำงานของรัฐบาลด้วย
ก็เข้าใจนะครับว่าคุณเศรษฐาก็เป็นนายกครั้งแรก ทีนี้ก็เลยว้าวุ่นเลย แต่เอาให้สบายๆนะเริ่มต้นด้วยความมั่นใจดีกว่าครับอย่าเริ่มต้นด้วยความกลัวนะครับ
กังวลเรื่ององครักษ์ไหมครับถ้ามีฝั่งรัฐบาลตั้งองครักษ์ขึ้นมา
อ๋อไม่ไม่โอ้จะตั้งทำไมนะครับก็ตอบตรงไปตรงมาก็จบแล้วนะครับ นะครับสบายๆนะครับ
คาดหวังว่ารัฐบาลชุดนี้จะให้ความสำคัญกับสภามากกว่าชุดที่แล้วไหมครับในการนั่งฟังการอภิปรายของรัฐบาล
โอ้เราก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วนะครับในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรชื่อก็ตรงๆนะครับก็คือเป็นที่รวมกันของผู้แทนราษฎรนะครับก็หวังนะครับไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยก็เคยเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันมาเนาะก็เคยรู้ถึงความบอบช้ำมามาโดยตลอดแหละว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับการตอบคำถามนะครับในสภาผู้แทนราษฎรก็หวังว่านะครับคงไม่ต้องทวงถามกันนะครับก็สมานฉันท์นะครับสมานแปลว่าร่วมกันฉันแปลว่ากินหรือเปล่า
เมื่อกี้คุณอดิศรบอกว่าเมื่อกี้คุณอดิศรบอกว่าพรรคก้าวไกลอย่าเพิ่งฮึกเหิมเกินไปขอเอาแต่พอดีงี้เราจะฝากฝากไปถึงพรรคก้าวไกลเลยว่า
ก็เราก็ตามเนื้อหาอยู่แล้วแหละทำไมฝากเยอะจัง กลัวหรือเปล่า อย่าเพิ่งกลัวเลยนะครับก็บอกแล้วว่าคุณเศรษฐาก็เป็นนายกครั้งแรกเนาะ แล้วก็เพิ่งจะเพิ่งเพิ่งจะมาร่วมกับลุงด้วยทีนี้ก็เลยว้าวุ่นเลย นะอย่าว้าวุ่นนะฮะอย่าว้าวุ่นเตรียมสมาธิดีกว่าแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับวันที่สิบเอ็ดนี้เนาะนะครับขอบพระคุณนะครับ
แต่ดิฉันเนี่ยว้าวุ่นแล้วนะคะคุณวิโรจน์ ดิฉันฟังคุณวิโรจน์แล้วก็ฟังไปยิ้มไปนะคะ
อืม ค่ะ
อาจจะเรียกว่าคลายเครียดละกันประชุมสภาเครียดใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ไม่ว้าวุ่นใช่ไหม
เออสบายสบายเนาะสบายสบายนะคะอ่ะก็คลายเครียดกันไปนะคุณวิโรจน์บอกอย่าไปว้าวุ่นก็ครั้งแรกอ่ะเอาสบายสบายนะ
<chuckles> ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ